ไทยหลอกไทยในญี่ปุ่น อยู่ต่างแดนคนไทยมักเชื่อกันเองง่าย เห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน เหมือนเพลงอ้ายไผ่ พงศธร ไม่มีญาติ ไม่มีเครือข่าย ทำให้บางคนโดนกดดันง่าย คนผิดบางรายหนีกลับไทยทำให้ตามยากมาก บางคนใช้ช่องโหว่เรื่องวีซ่า หางานมาเป็นจุดหลอก สวัสดีค่ะ พอลลี่นะคะ วันนี้พอลลี่อยากเล่าไทยต้มไทย อยู่ญี่ปุ่นไม่ได้กลัวคนญี่ปุ่นค่ะ กลัวคนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ เจ็บสุด คือมันมีหลายเคสมาก และหลายคนยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริง อยู่เรื่อย ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือเพื่อนคนไทยโดนเพื่อนคนไทยหลอกจริงในญี่ปุ่นค่ะ ผู้หญิงไทยหลอกเพื่อนไทยให้เช่าบ้านร่วม อันนี้คือโคตรดังในหมู่คนไทยในตอนนั้น ประกาศเสนอราคาห้องถูกมาก ใครเห็นก็หลงเชื่อ พอคนไทยจะย้ายเข้า ไม่มีห้องจริงค่ะ ห้องไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ คือโดนไปหลายรายมาก คนก็โอนเงินมัดจำกันไป สุดท้ายหายเข้ากลีบเมฆ โดนกันแบบงง ๆ กันทั้งเมือง เคสนี้สื่อไทยยังเอาไปลงข่าวจริงนะคะ เคสพี่เลี้ยงเด็กแม่บ้านไทยขโมยของลูกค้าไทยด้วยกัน อันนี้เจอแถวเซตากายะ คานางาวะ ลูกค้าคนไทยจ้างคนไทยด้วยกัน หวังว่าจะไว้ใจได้ พอกลับมาบ้านของหายค่ะ ของหาย ดีที่มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ ตำรวจญี่ปุ่นจับจริงจับทันทีด้วย ข่าวนี้ก็ออกสื่อไทยเหมือนกันนะคะในตอนนั้น นี่คือความจริงไม่แต่งเติมค่ะ มันไม่ได้ดังระดับประเทศญี่ปุ่นหรอก อีอี แต่ในกลุ่ม Thai in Japan Thai in Tokyo นี่ ดังแบบไฟลุกโพสต์เลยค่ะ แชร์กันเป็นพัน มีจริงค่ะ หลายเคสมากด้วย และที่เจ็บที่สุดมันไม่ได้มาจากคนญี่ปุ่นเลย แต่มาจากคนไทยด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรในญี่ปุ่น อย่าไว้ใจใครเพียงเพราะพูดไทยได้เหมือนกันนะคะ โลกมันไม่ได้สวยขนาดนั้นค่ะ พูดตรง ๆ จากประสบการณ์ที่เห็นเต็ม ๆ นี่แหละค่ะ สวัสดี